โมไม่รู้ว่าเยอะไหมแต่ว่า
แต่ก็ทุกจังหวัดในประเทศไทย
ไม่ยังไม่ถึงบางพื้นที่มันแพงมาก
เออ
แพงมากจนเราก็โอ้โหก็เวลาไปทำงานก็จะเจอแบบว่าเขาติดป้ายขายอย่างเงี้ยค่ะ
แวะดูแวะโทรหา
ก็โทรบ้าง
เออ
ก็โทรให้รู้ว่าโอเคพื้นที่นี้ราคาประมาณนี้เราก็อยากรู้เฉยๆอาจจะยังไม่ได้แบบว่าครอบครองมันไม่ถึงสะสมหรอกมันแค่ที่ปกติเพราะว่าจริงๆแล้วที่ดินเราอาจจะมีแค่ตรงนี้แต่ว่าจังหวะแม่แพนกล้องอาจจะรอบ
เออ เออมันดูใหญ่
มันเลยดูกว้าง
เออจันทบุรี
ที่การใช่ค่ะที่การ
มีที่เดียวไหมที่แบบ
ใช่ตอนนี้เป็นที่เดียว
เยอะสุดน่าจะเยอะสุดอืมเป็นที่เดียวที่เราแบบ
ซื้ออยู่ที่เดียว
เออ
จริงๆบ้านตรงนั้นสร้างไว้ให้ป้าๆแม่ๆเขามีที่หลบแดดค่ะเพราะว่าที่กาญตอนกลางวันแดดจะแรงมาก
เออ
แต่ว่าพอแบบบ่ายสามเป็นต้นไปเนี่ยเขาจะเย็นแล้ว
อืม
อากาศจะมีลมและลมแรงคือปกติการอะลมแรงมากๆอยู่แล้วค่ะแต่แค่แบบเขาเป็นช่วงจังหวะแดดแรง
เออ
เขาจะแรงตั้งแต่แบบ10 โมงจนถึงแบบบ่ายสองแล้วหลังจากบ่ายสามก็คือร่มแล้วค่ะก็เลยรู้สึกว่า
อืม
location ที่แบบ น่าจะทำนู่นทำนี่ได้ดีอะไรแม่แบบผิวเปลี่ยนสีไปเลยเพราะแม่ลุย
เออ <chuckles> เออ
ทำสวนข้าวโพดเหรอไร่ข้าวโพด
ไร่ข้าวโพดเออ
ไร่ข้าวโพดสวนชมพู่อะไรเงี้ยประมาณนึงเลยค่ะก็เรียกว่าเป็นคนสวนคนหนึ่งเลยพร้อมแจก
เออ พร้อมเจ๊กเอา
คือตอนนี้ยังไม่มีอ๋อแต่แม่มีปลูกข้าวด้วยเป็นข้าวแบบปลอดสารเคมีเหรอ
เออเออเออ อืม
เขาก็ทำเองทำอะไรเองหนูไม่ว่างเลยส่วนใหญ่จะเป็นแบบหน้าที่คอยโอนเงินให้ค่าปุ๋ย
เออ
ค่าดินค่าอะไรเงี้ยค่าคนงานอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบ
เออ
ครับในวันที่เราแย่มีแม่ให้โอนตังค์
เออ
แต่จริงๆก็มีที่ที่อยากจะทำแบบ เขาเรียกว่ารีสอร์ทบ้างทำร้านกาแฟบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็อันนั้นก็เป็นเป้าหมายในอนาคตแต่ก็ต้องดูที่ดินที่ถูกต้องด้วยเพราะว่าเราซื้อที่ดินเอาไว้เพื่อทำการเกษตรก็คือตรงนั้นเขาเพื่อทำการเกษตรจริงๆไม่สามารถทำอย่างอื่นได้อะไรเงี้ยใช่เราซื้อเพื่อมาทำไร่ทำนา
อืมณตอนนี้ที่เสียไปกับที่ดินราคาอย่างเงี้ยประมาณกี่ ร้อยล้าน10 ล้าน
โอ้สาธุอย่าเสียประมาณนั้นเลย
เออ <chuckles>
โอ้เยอะมากค่ะเสียไป100 ล้านไม่ถึงค่ะไม่ได้เยอะขนาดนั้นประมาณนึงดีกว่าก็คือเท่ากับคนทำการเกษตรปกติ เหมือนเราไปกว้านเป็น
เป็นเศรษฐีนี
เมลดา
เออหลายคนก็ว่าอย่าง
ไงเป็นเศรษฐี
บุรี
นี้มาอย่างเงี้ย
นีหลายคนก็บอกว่าเออนี่แหละ
โอ้โห
เมลดาเศรษฐีนีคนต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ขอให้ได้เป็นค่ะ
<chuckles>
ถ้าได้เป็นก็ดีค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นนั้นค่ะกำลังเก็บสอย เขาใช้คำว่าอะไรนะเก็บสอยห้อยตาม
เก็บหอมรอมริบ
เก็บหอมรอมริบตอนนี้น่าจะรอผลผลิตดีกว่าใช่
เออ
โห พอแล้วแหละแม่
สั่งห้ามแม่ไหมแบบว่าแม่หยุดพักบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ห้าม ค่ะเพราะว่าบางทีแดดแรงไปกลัวแม่แบบเป็นลมแดดอะไรอย่างเงี้ย
ฮิสโตรก
เออ
ใช่เพราะผู้ใหญ่เขาก็มีความดันสูงด้วยอะไรด้วยก็เลยแบบเป็นห่วงแกตอนนี้ก็คือนั่นแหละค่ะแกก็สร้างที่พักเอาไว้กันแดดมีห้องน้ำอาบน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยก็สบายก่อนหน้านั้นไปบ่อยค่ะช่วงก่อนหน้านั้นแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยแล้วเพราะว่าแม่เขาก็บอกว่าก็เป็นนายเป็นนายอะไรไปแล้วก็เธอก็ตรงนั้นแหละเตรียมโอตังไม่น่าจะ10มั้งคะ
มันแรง
แค่ที่กาญใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้10 ไร่
ไม่ 10 ไร่มั้ง10 ไร่ปะ น่าจะประมาณ10ไม่เกิน10ค่ะไม่เกิน10
อืมยังไม่รวมที่แม่ไม่ได้บอกเราด้วย
เพราะว่าไว้ทำนา น่าจะเขา
<chuckles>
จะมั้งแต่ถ้าที่แบบประมาณก็เคยได้ยินว่าแม่ซื้อ5ไร่2ไร่เก็บไปเรื่อยๆใช่ส่วนใหญ่เป็นที่ของแบบญาติๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อกระจายกระจายไปเรื่อยๆมันอยู่ละแวกเดียวกัน
ไม่ค่อยอะคะไกลๆมีละแวกเดียวกันบ้างกระจายๆบ้างแต่ส่วนใหญ่จะแบบกระปุกกระปุกกระปุกอะไรอย่างเงี้ย